ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม PLUEMX Channel กันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มากันอยู่ในเกม PUBG นะครับ วันนี้จะมาอยู่ในเกม bloodstrike นะครับ เนื่องจาก ที่ผมห่างหายการลงคลิปไปประมาณ <laughs> หลายวันอยู่นะครับผมคิดว่าผมจะทำ PUBG ยาวๆนะครับ แต่ว่าเกิดปัญหาตรงที่ว่าโทรศัพท์ผมไม่สามารถเข้าเกม PUBG ได้นะครับ ซึ่งโทรศัพท์ที่ผมใช้ตอนนี้เป็นASUS ROG 6 Pro นะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้เป็นที่โทรศัพท์นะครับ มันเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตของผมเองนะครับ ที่เกิดการแบบ กดเข้าเกมไปแล้วก็เกิดข้อผิดพลาด รัวๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นจากสาเหตุอะไรนะครับ ตอนนี้มีคนลงครับ เอ๊ะ โอ้โหกำลังเมาส์มอย ก็เกิดจากโทรศัพท์ผม สัญญาณเน็ตไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไม่สามารถเข้าเกมได้ก็เลย ผมก็เลยหาเกมเล่นแล้วก็มานึกเกมนี้ออกนะครับ ก็เลย มาอัดเกมนี้เล่นดีกว่านะครับ เอ้ยข้างล่าง ตายไปดิโอ้โห มาตอนที่เขากำลังพูดเลยนะครับผมมาตอนที่ผมกำลังพูดเลยนะ ก็เกือบตายไป ก็เกมนี้ก็อาจจะ สนุกอยู่บ้างนะครับ ก็ รับชมกันได้นะครับ ไม่สนุกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่า ผมไม่สามารถเข้าเกม PUBG ได้จริงๆนะครับผมเลยต้องมาหาเกมที่ว่า สร้างความบันเทิงใหม่นะครับผมอาจจะเป็นเกมนี้ก็ได้นะครับ bloodstrike อาจจะอนาคตอาจจะสลับกันเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าผมสามารถเข้าเกม PUBG ได้นะครับ ก็เราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็เกมนี้ก็จะเป็นแนว Battle Royale เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ Squad เฮ้ย ข้างซ้ายมีคนครับ นี่ไง อย่านะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม็กหมด โอ้โห อ๋อ เกมนี้ถ้าตายแล้วสามารถเกิดได้นะครับ แต่ต้องรอเวลาเกิดนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ทางซ้ายด้านบนเห็นไหมครับ ที่เขียนว่ากำลังลงที่นะครับผม ตรงจุดนั้นมันจะมีคำว่า คำเขียวๆเขียนว่าเกิดใหม่ได้หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้ละเดี๋ยวรอลง พื้นก่อนนะครับ แล้วผมก็ จะให้ดูนะครับว่ามันเขียนว่าอะไรแต่ว่าตอนนี้ผมตายไปแล้วนะครับ มันจะเขียนว่ารอเกิดใหม่ได้ในอีก กี่วิกี่วิก็นั่นนะครับ35 วินะครับ ไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้เห็นไหม ถ้าฟื้นคืนชีพได้มันจะเขียนว่าสามารถฟื้นคืนชีพได้ละมั้ง ประมาณนั้นครับ เราก็ต้องรออีก25 วิถ้าเราตายคือเราตายเลยนะครับ ตอนนี้ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือน แวบๆเหมือนมีคนป่ะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เหมือนจะมีคนลงด้วยเมื่อกี้นะครับ ทางนี้เปล่า ฮึบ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 เกมนี้ก็เล่นสนุกเหมือนกันนะครับผม อยู่ไหนวะ ฮัลโหล ไม่มีใครเลยครับตอนนี้ เงียบกริบ เงียบกริบกริบ เงียบจัดจัด เงียบจัด <laughs> เงียบจัดจัดเลยครับ ปุ๊บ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  ก็ skin ปืนเกมนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ อาจจะมารีวิวนะครับผมก็ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เฮ้ย มีคนสตาร์ทรถ มาดิ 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 เอ้า ชนติด เอ้า เอ้า ลูดเลยครับ อย่างนี้ ลูดเลยครับ ลูดเลยครับ โอ้โห จะลูดทันเวกเตอร์ได้ไงอ่ะ
Using a bandage.
เฮ้ย มันชื่อว่าอะไรวะ เกมนี้มันชื่อว่าอะไรไม่รู้ครับ แต่ผมติดเรียกว่าเวกเตอร์นะ ก็อันนี้คือตู้ซื้อของนะครับ ไว้ซื้อปืนที่เราเซตไว้นะครับ ก็ปืนละ 5,000 นะ แต่เราสามารถเรียก AirDrop ได้นะครับ AirDrop ลูกก้อนละ10,000แต่ว่าก็ไม่คุ้มกับการที่เราต้องมาซื้อกับตู้ดีกว่านะ ถ้าเลือกได้เลือกตู้ เลือกซื้อตู้ดีกว่านะครับผม เลือกซื้ออาวุธที่ว่าเรา เซตมาไว้แล้วนะ ตอนนี้ผมอยู่ rank อะไรวะ rank อะไรวะ rank สีม่วงๆอ่ะ Master นะ ประมาณ Master นะครับ Master 2นะครับผม แต่ว่า ผมอาจจะขึ้น รีบดันขึ้น Legend ก่อน ที่จะหมดซีซั่นนี้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็ไม่รู้ว่า มันหมดซีซั่นวันไหนผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ น่าจะประมาณเดือนหน้ามั้ง 14 มั้งประมาณ เพราะว่า rank มันจะหมดประมาณ 2 เดือน หลังจากที่เปิดไปมันเปิดเมื่อเดือนที่แล้ว ประมาณ เดือนไหนวะจำได้เหมือนกันวะ ช่างหัวมันเถอะ เราไปยิงคนดีกว่า ตอนนี้เก็บมาได้3 kill แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นคนลงตรงนี้คนนึง ผมต้องยิงมันได้ดิ อยู่ไหน ไอ้หนู นี่ไง อยู่ข้างล่างครับ ไปเลย จังหวะนี้ พี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้อง ตายดิครับ พี่มาแล้วไอ้น้อง ฟุบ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 มาเป็นไง <laughs> ไม่รู้อะไร อะไรเป็นไง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> พูดเป็นงั้นแหละ ให้มันดูเท่ๆไว้ก่อนนะโยโย่แล้วนี่คือเสียงของเด็กวัดผมใช่ละเฮ้ย ข้างหน้ามีคน เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ข้างบน โอ้โห ชักไว้ไม่ทัน ปุ๊บ น่าอยู่ข้างบนนั้นนะขอ ระเบิดควันไปก่อน ระเบิดควันไปอีกจุดไหม เฮ้ยเขาวิ่งไปแล้วว่ะ เขาวิ่งไปแล้ว เฮ้ยทางซ้ายมี เราไปล่าตัวที่ว่าเราเก็บภารกิจดีกว่านะ มันเหมือนจะได้ตังค์ได้เงินในเกมด้วยนะครับเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่า พึ่งอย่าพึ่ง
Protection barrier up and running.
อ๋อตัวละครผมก็จะเป็นแบบว่านี่นะครับตั้งโล่ได้นะแล้วก็มี skill แบบสไลด์พุ่งเร็วอะไรอย่างเงี้ย ตัวละครของศัตรูก็จะตั้งป้อมปืนนะครับอันนั้นก็ถ้าแบบว่าตัวละครเราโผล่เห็นหัวนิดเดียว ตัวปืนสามารถยิงทะลุมาได้นะครับ
Using a bandage.
ถ้าตัวปืนเล็งเราได้นะเอ้ยมีคนลง มาดิ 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 โอ้ ไม่อยากตายแล้วนะอย่าโอ้ โหในนั้นเพียบเลยครับ ในนั้นเพียบเลยครับ ขอซัดหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปุ๊บ นี่ไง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 โอ้ยไม่น็อก ยัดระเบิด ยัดระเบิดเอ้ยมีรถมาไอ้เหี้ย เอ้าแทนที่เขาจะชนผมนะครับชนผมนะครับก็เขาเลือกที่จะจอดแล้วก็ให้ผมยิง อ้าวยิงฟรีดิครับ รออะไรล่ะ เอาระเบิดไปกินเฮ้เอาระเบิดไปกินเฮ้ <laughs> ปุ้ง อยู่ไหนเนอะ พวกมนุษย์โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่ตรงไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียโดนไฟ นี่ไง ไปไหนล่ะ โอ้ยเฮียมันตั้งโล่มันตั้งโล่
Protection barrier up and running.
ตั้งโล่มันตั้งโล่ปุ๊บโอ้โห step เหรอ step เยอะเหรอ step เยอะเหรอไอ้น้อง step เยอะเหรอไอ้น้องต้องเจอพี่น้อง ไม่ได้เกิด พี่บอกเลยไม่ได้เกิด
Using a bandage.
เฮ้ยมาอีกตัวนึง ไหน ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ไง โอ้โหไอ้เหี้ยกูน็อกเอ้า โอ้ยเอ้ยดีนะเรายังสามารถฟื้นคืนชีพได้นะเรายังเกิดใหม่ได้นะ โอ้เกือบไปนะเมื่อกี้โอ้โหป้าตัวเดียวไม่งั้นเราเก็บหมดเลยโคตรหล่อ แม่ง 4-5 คนในบ้าน เกือบหล่อแล้วครับ แต่ก็ไม่หล่ออะยังไงก็โดนอยู่ดีอะ ลงต่อครับลงต่อ เราต้องเปลี่ยนที่ลงนะครับเพราะว่าลงที่เดิมน่าจะไม่โอเคแล้วนะครับ อาจจะตายได้เพราะว่าเวลาเราเกิดใหม่เนี่ยเราจะเหลือแค่ปืนพกนะครับ มันก็ เป็นการสุ่มเสี่ยงนะครับถ้าเราลงไปแล้วไม่ได้ปืนจากศพสักศพหนึ่งตรงนั้นก็คือเราตายเลยนะครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวเราจะไปตู้ซื้อของกันนะครับ ซื้อปืนที่เราต้องจำเป็นต้องใช้ มาดิ มาดิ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  ไปเราซื้อปืนก่อนนะครับ ก็ สำหรับผมแล้วใครที่ซื้อปืนเร็วๆก็ดีนะครับผมแต่ว่าผมเป็นคนซื้อช้าผมชอบคิดมากนะว่าเฮ้ยกูเอาปืนอะไรมาเล่นดีวะอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบเป็นคนคิดอย่างนี้นะ
Loadout airdrop incoming.
อาจจะเล่นสไนบ้างหรืออะไรบ้าง แล้วแต่ ต้องไปหาเอาเองนะ ว่าใครถนัดสายอะไรนะมีลูกซองด้วยนะลูกซองแบบรัวๆอย่างเงี้ยเอ้ย เฮ้ยโดดมาอย่างนี้โดดมาอย่างนี้ โดดมาอย่างนี้ก็ตายดิเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมมันผิวอย่างวะเฮ้ย ไปไหนละ เฮ้ยมันออกทางนี้แน่อันแน่อันแน่ อันแน่ อันแน่อันแน่จะขึ้นข้างบนจะขึ้นข้างบนอ่ะไม่ล่าหรอกไงนาง เหี้ยเปลืองกระสุนชิบหายเวน ไปต่อ ขอเก็บกระสุนก่อน เฮ้ยข้างหน้าโอ้โหโดดดึงดึงโดดดึงดึงโดดดึงดึงเหรอโดดดึงดึงเหรอ อาจจะพูดมากกว่าเดิมเลยนะเพราะว่าเกมนี้ไม่โคตรมัน ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามันโคตรมันอะเกมมันเร็วไง ผมชอบเล่นเกมอะไรที่มันเร็วๆแบบนี้นะครับแต่ว่า PUBG ผมก็เล่นมานานแล้วมันก็เลย ก็เลยต้องมันติดอะเฮ้ยข้างหลังโอ้โหเอ้ยยังเกิดได้ว่ะ โอ้โชคดีไปนะที่ยังเกิดทันนะถ้าไม่งั้นโอ้ซวยเลย ถ้าไม่งั้นซวยจริงๆ ไม่ได้เกิดใหม่แน่นอนนะ มาเราลงที่เดิมเลยมันน่าจะไปแล้วนะเพราะว่ามันมีเมื่อกี้มีตัวนึงที่ว่ายิงกับเขาอยู่นะ โอ้เหี้ยใครยิงกู อีโมผู้อีโมแน่เลยผู้อีโมไรเดอร์ ไม่ใช่ละ พูดอะไรเนี่ย เฮ้ยมันนับเวลาเฮ้ย อยู่ไหนวะ มีใครไหมนะ ขอไปเก็บของก่อนละกัน อย่าพึ่งนะตั้งโล่จุ๊บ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 
The safe zone has been redefined.
เฮ้ย เขาปาระเบิดกันวะ เอาไงดีแจมไหมไปแจมพี่วะแอบไปทางนี้ดีกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเฮ้ย อย่า กูเกิดไม่ได้อย่า เมื่อกี้เขาจะสไลด์แต่เขาสไลด์ไม่ติดโอ้โหลูกซองว่ะโอ้โหดีนะไม่เข้าใกล้ไม่นั้นเรา ซีมงเท่ง ซีมงเท่งแน่
Safe zone is shifting.
บักฮามึงไงเนี่ย เฮ้ย ฮุบ ฮุบ อยู่ไหน ฮุบ เฮ้ย เอาคนเดิมเพิ่มเติม เก็บของอย่างเดิม อ้าว ตายดิครับ อย่างนี้ เกาะหมดก็ตายดิครับ อยู่ไหน ฮุบ อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ คิดว่าจะเอาลูกซองฟาดผมได้เลยครับ ยากหน่อยนะครับ ฮึบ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  ชุบ ฮึบ ข้างหลังน่าจะมีนะ เนี่ยทางเนี้ย ผมว่าเขาต้องวิ่งเข้าวง ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีเปล่า แต่เหมือนจะมี นั่นไง ยิงกันอยู่อะตรงไหนวะ ขอซูมหน่อยละกัน ปุ๊บ อันนี้ไง ได้แล้วหนึ่ง เฮ้ย ไม่กดเอ้ย เข้าสวน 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 เอาออกมาดิ ออกมาดิ ออกมาดิ ตายนะ มึงต้องวิ่งเข้าวงหน้า เพื่อน เอาระเบิดไปกินเฮ้ ไม่ถึง เอาระเบิดไปกินเฮ้ เอาออกมาอย่างนี้ ออกมาอย่างนี้ก็ตายดิ เฮ้ย มีคนลง เฮ้ย คนลงหน้าผมเลย โอ้โห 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 เฮ้ย เฮ้ย ลูกซองปะวะ เฮ้ย เฮ้ย ติดอะไรอ่ะ อ๋อ มันปีนบันไดอยู่ ลงมา ลงมา ลงมาเซ่ ลงมาเซ่ ฮุบ เฮ้ย สไน เฮ้ย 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 เดี๋ยวเขาไปยิงครับ ขอยิงตัวนี้ก่อน เผื่อเขามีปืนกลนะ เดี๋ยวเขาจะแจมเรา เฮ้ย เอ้า นี่ไง อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร เฮ้ย 17 คิวแล้วครับผม โอ้โห เกมนี้ เหมือนจะมีคนด้วยบอทด้วยมั้ง ผมก็ไม่มั่นใจว่ามีคนด้วยบอท เอ้ย นี่ไงเหลือ2คนสุดท้ายละ เหลือไอ้คนนั้นไอ้ตัวสไนอ่ะ อยู่ไหนวะ เอ้ย นั่นไง บนเขา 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 เห็นแล้วครับ ผมเห็นแล้ว ตาย ตาย ไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่
Protection barrier up and running.
ตั้งบังเกอร์ยิงครับ ยิงครับ โอ้โห เกาะจะหมดอยู่แล้ว มาดี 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 ฮึบ ฮุบ ฮุบ วัดแม่งเลย วัดแม่งเลย น็อกไปยี่ วงกินด้วยเป็นไง ซ้ำไปเลย โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมผมด้วยนะครับ ก็ ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า